สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ Sweet Bonanza แบบธรรมดาครับผมท่านผู้ชมนะเรามาตามล่าคูณร้อยกันครับผมฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมจะมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็กซ์ เค ยู สำหรับสิ้นเดือนนี้ครับผมท่านผู้ชมนะพร้อมแล้วอย่าลืมโปรโมชั่นดีๆนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผมรับฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบฟรีสปินตามเงื่อนไขนะลองสมัครและไลน์ไปสอบถามดูได้ครับผมท่านผู้ชมนะไปลุยวันนี้ผมมาที่เวลาบ่ายสองสามสิบแปดนาทีครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ผมจะมาซื้อ หกพัน นะครับผมท่านผู้ชมนะดูซิว่าจะแตกไหมไม่อยากซื้อหมื่นแล้วท่านผู้ชมนะตอนนี้หมื่นเจ็บครับผมเราซื้อเบาๆกันบ้างครับผมท่านผู้ชมนะ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เนี่ยผมแนะนำนะเพราะว่ายังเป็นเบ็ดที่ว่าสูงนะครับผมท่านผู้ชมนะถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยแต่เปิดฟรีอย่างนี้ไม่โอเคนะเพื่อนนะเฮ้ยเปิดฟรีเยอะไปปะวะเฮ้ยเกินไปอันนี้เกินไปนะท่านผู้ชมนะ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้ก็เกินไปเพื่อนโอ้โหท่านผู้ชมอันนี้เกินไปจริงโอ้โหเกินไปจริงหัวร้อนเลย <laughs> หัวร้อนได้เลยครับผมท่านผู้ชมนะอะไรวะเนี่ยแปดพันเลยแล้วกันโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันเปิดฟรีหมดเลยนะเมื่อกี้นะบ้าไปแล้ววะผมว่าต้องไปเล่นเอ็กมัดวะดูดิเฮ้ยเปิดฟรีไปเลยอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหไหลเกินเพื่อนโอ้โหฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะดูก็เอาแล้วกันท่านผู้ชมนะเกลือจัดครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย